ครับผม
ก็ขอกราบสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องผมอีกครั้งนะครับกับช่อง
ด้าน
เอ็ม หนึ่งกระแดวันนี้เราจะมารีวิวเกม
หน้า
เกมธีมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับเป็นเวอร์ชั่น
ก็ ก็
beta นะครับก็ มีอยู่สาม map ให้เลือกครับ map เครื่องบินรถถังแล้วก็ map ที่ใช้คนในการเล่นนะครับ map ที่ใช้คนในการเล่นก็บรรจุ คนได้ประมาณหนึ่งร้อย map ที่ใช้รถถังเล่นบรรจุได้ประมาณ ห้าสิบแล้วก็ map ที่ใช้ เครื่องบินเล่นก็ ประมาณห้าสิบเหมือนกันนะครับ ก็ไปดูเกมตัวเกมของ ที่ใช้คนเล่นก่อนครับผมครับ ไป ชมกันเลยครับ เอาละครับวันนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน
แล้วก็หน้านี้ก็จะให้เลือกเป็น
หน้าหลักของโหมดที่ใช้
ใช้ปืนครับก็
คนในการเล่นนะครับ
รถ
ก็จะมีอาวุธแล้วก็รถถังให้เลือกเล่นนะครับ
จะใช้
ก็ผมก็จะใช้เป็นอาวุธปืนก่อนนะครับ นี่ครับ ด้านขวาบนครับจะเป็นแผนที่นะครับ ถ้าเรากดไปข้างหนึ่งก็จะขยายให้ มันก็จะบอกจุดอะไร
แต่ว่า
ประมาณนี้ครับ อย่างเช่นข้างหน้าผมก็จะเป็นจุดที่เติมเสบียงนะครับ ก็จะเป็นขีดตรงก็จะกลายเป็นสนามเพาะแล้วก็ป้อมปืนนะครับ ก็จะมีรถถังให้ยิงประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีใหญ่สนับสนุนจากด้านหลังนะครับ ก็ ฝ่าย
เราไปดูส่วนของ
อังกฤษนะครับ ผมก็เล่นเป็นฝ่ายเยอรมนีนะครับ โอเค มาเล่นเป็นรถถังกันเลยครับ นี่ครับ ก็รถถังก็จะมีสองอาวุธให้เลือกเล่นนะครับ ก็ ปืนใหญ่แล้วก็ ปืนกลเล็กนะครับ ก็ปรับได้แค่มุมมองเดียวนะครับ ก็คือมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับของ รถถังนะครับ ครับเราสามารถพังสนามเพาะก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่ การยิงแต่ละครั้งต้องเล็งดีๆนะครับ ถ้าเล็งพลาดก็ยิงไม่ได้ครับ เห็นไหมเหมือนผมยิงตอนนี้เลยครับ ต้องลดหัวรถถังลงนิดนึงนะครับประมาณนี้ จะยิงยาก ยิงยากหน่อยครับพวกรถถังประมาณนี้นะครับ ก็ ครับยิงยากมาก เกมนี้ไม่มีลิ้งดาวโหลดที่ Play Store แล้วก็ เอ่อ Google Play Store ต่างๆครับ ผมจะทิ้งลิงก์ให้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ต้องยิงจนกว่าจะยึดธงได้ครับ เราสามารถข้าม สนามเพาะเล็กนี้ได้ เสียงเตือนภัยนะครับ ก็จะมีสองครั้งนะครับ ครั้งแรกจะเป็นเครื่องบินนะครับ เหมือนในวิดีโอนะครับ ครั้งที่สองก็จะเป็นบอลลูนยักษ์บินมาแล้วก็ปล่อยทหารลงมานะครับ ก็จะมีรถถังฝ่ายศัตรู เราต้องกะระยะยิงให้ได้นะครับ ก่อนที่เราจะโดนยิงสวนไปครับ บางคันเราก็ยิงนัดเดียวพังบางคันเราก็ต้องยิงหลายนัดนะครับ ยิงยากมากนะครับ กะยากมากนะครับ กว่าจะยิงโดนแต่ละครั้งนะครับ ครับ ก็เราต้องมายึดธงตรงนี้ครับ ยึดธงของ อังกฤษนี่นะ ดูของ ส่วนแมปรถถังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แมปรถถังก็จะมีแต่รถถังประมาณนี้ ส่วนบ้านด้านหน้าก็สามารถพังได้นะครับ นะครับ รถถังก็จะเป็นของประมาณนี้ เป็นรูป สามเหลี่ยมหรือเปล่า ไม่ใช่ เดี๋ยวลองยิงให้ดูนะครับว่ามันพังได้ไหมครับ ครับ พังได้นะครับดู มันพังลงมา เราสามารถใช้อาวุธปืนได้ สองอย่างครับ รถถังมีอยู่สามคันนะครับ ส่วนเครื่องบินก็จะมีอยู่สองลำนะครับ นะครับ เครื่องบินก็จะมีอยู่สองลำ เครื่องบินก็จะเล่นยากหน่อยนะครับ ผมก็ <laughs> ยิงยิงไม่โดนสักสักนัดเลยครับ ไม่เคยสอย ฝั่งศัตรูร่วงเลย นะครับ ก็ตัวเกมก็ยังบั๊กมีบั๊กเยอะอยู่นะครับ ก็เป็น ตัวเบต้าอยู่นะครับ beta test อยู่ ขนาดตัวเบต้ายังขนาดนี้ถ้าเป็นแบบ เวอร์ชันเต็มจะขนาดไหนนะครับ นี่ครับ ยิงยากมาก ที่ผมเล่นมานี่ไม่เคยสอยลงมาเลย <laughs> มีแต่ผมสอยตกลงมาครับ มาดูส่วนการตั้งค่านะครับ ก็ จะมีส่วนตั้งค่าของกราฟิกนะครับ ส่วนตั้งค่าของกราฟิก แล้วก็ ส่วนของ การปรับความไวของหน้าจอ แล้วก็ภาษาด้วยครับ มาดูการตั้งค่าปุ่มครับ ก็จะมีของ ที่เราใช้คนในการลงไปเล่น แล้วก็ใช้เครื่องบินรถถังครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ การตั้งค่าก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ กด กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ